โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม BALANCE นะครับวันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมนี่นะครับ เป็นชุดนี้นะครับผมเปิดผนึกดาบต้องคำสาปนะครับผมเป็นชุดนี้แล้วก็เป็นดาบนะครับแล้วก็เป็น skin รถกระเป๋านะครับอันนี้น่าจะเป็นกล่องศพนะคนดูไม่แน่ใจนะครับ ก็เปิดอีกยี่สิบเอ็ดครั้งเพื่อรับก็น่าจะเป็นการันตีนะครับตรงนี้นะ ยี่สิบเอ็ดครั้งนะคนดูของเพิ่มเติมก็จะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูระยะเวลากิจกรรมกันเลยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนะคนดู นี่นะอันนี้ก็จะประมาณนี้มาผมจะสุ่มเลยนะครับยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับเพื่อรับคาตานะเดี๋ยวผมจะขอเอาเป็นยี่สิบเอ็ดครั้งก่อนละกันเนาะคนดู แจ้งเตือนไป ไป ได้หรือเปล่า นี่นะครับอันนี้จะเป็นกล่องอ่ารางวัลปลอบใจอะไรคนดูน่าจะ ครบแล้วแหละผมว่า เราเปิดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อรับคาตานะไปก่อนเนาะคนดู มาอันนี้ก็เปิดอีกสิบครั้งเพื่อรับอ่าเราก็เปิดอีกสิบครั้งนะครับเราก็จะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนดู เปิดไป ครั้งปั๊บนะ ดูของด้วยนะคนดู หน้าเนี่ย fever time นะครับน่าจะเป็นแบบช่วงเวลาเนี่ยครับเราก็ต้องรีบสุ่มนะคนดูนี่นะเพชรจะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมา ก็น่าจะกดรัวๆไปเลยนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ได้ skin รถกลับมาเนี่ย ถ้าได้ชุดใหญ่มันน่าจะออกมาเลยนะครับ โห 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ออกแล้วครับคนดู ก็น่าจะประมาณนี้นะคนดูอาจไปเร็วๆหน่อยนะเพราะว่าแบบมันนะเนี่ย ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวมาดูของกันว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ ของน่าจะอยู่ในต้องออกเข้าใหม่เหรอคนดู ไม่น่าได้ออกเข้าใหม่เนาะอันแรกคอลเลกชันนะครับเป็นกระเป๋าลิงตัวนี้นะครับ รัวกองชนะชัยตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นกล่องศพนะครับเป็นเพชรนี่นะ แล้วก็เป็น airboard นะครับ airboard ตัวนี้ พาหนะเป็นรถสีชมพู นี่นะครับผมก็สวยอยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับคนดูเทียบกับเอฟเฟกต์อื่นๆที่ผมมีเนาะอันนี้ก็จะมีแบบ สีอะไรด้วยนะครับ มาดูอื่นๆก็ มาดูแฟชั่นชุดมันก่อนดีกว่านะครับ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ นี่นะครับแพ็คมันก็จะมีเสื้อนะผมเปิดให้ดูก่อน สวมใส่ ได้หน้าตาด้วยนะครับสวมใส่ไป มาคนดูเดี๋ยวผมจะแต่งชุดให้ดูนะครับว่า เนี่ยไอหมวกเนี่ยมันเข้ากับอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเอาเป็นเซตมันก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนแค่เซตดีกว่านะ ขอเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่านะครับว่าว่าหัวมันกับหน้ากากมันเข้ากับมันอื่นหรือเปล่าเนาะ เสื้อไหนว่าคนดูชอบใส่อะ เดี๋ยวนะคนดูชุดอะไรน่าเข้าอ่ะ มาเดี๋ยวผมขอใส่ชุดชุดชุดเดิมดีกว่า เดี๋ยวหมดไปกี่เพชรเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับคนดูว่าหมดไปกี่เพชรเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับว่าหมดไปกี่เพชรเนาะ ไหนว่าเกงดีแท็กสีเนี่ย เกงสีแดง เฮ้ยรองเท้าก็ได้อยู่นะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเนาะเสื้อเดี๋ยวผมขอใส่เป็นชุดเดิมนะครับ นี่ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่อ่าหัวนี้ หัวนี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะถ้าใส่กับหัวนี้นะ แล้วก็ หัวนี้ จะประมาณนี้นะครับหัวนี้ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอหัวไหนว่าคนใส่ดีๆอ่ะชุดนี้ ชุดนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ใส่กับหมวก F ก็ไม่ค่อยสวยนะครับผมว่านะ ดูหน้ากากใหญ่มันของแจกฟรีเกินไปนะครับก็ เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยชอบหน้ากากแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้ากากหน่อยนะ ชอบอันนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่ารองเท้ามันใส่กับคู่กับอะไรสวยบ้างนะครับ นะ เดี๋ยวพยายามใส่ให้ดูนะคุณดู ก็กางเกงไฟนี่ดู ครับใส่กับกางเกงไฟก็ประมาณนี้นะครับ ใส่กับมังกร ฮิปฮอปนิดนึง ยากุซ่า ใส่กับยากุซ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็กางเกงเพิ่งมาใหม่ เอ้ยอันนี้ทรงนี้ได้นะ นี่ขาม้า อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ เกงนี้ล่ะ ก็สวยนะครับถือว่ารองเท้าเนี่ยสอบผ่านเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะคนดู ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ มาดูเสื้อกันเสื้อของมันว่าใส่กับอะไรเข้าบ้างนะ เสื้อของมันเนาะ มันน่าจะกรอบทองไหม นี่ไงนี่ไง ถ้ามันเล่นไปเข้าอยู่นะคนดูเข้ากับกางเกงดีแท็กสีแดงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองใส่กับกางเกงตัวอื่นให้ดูด้วยนะครับ นี่ก็สวยไปอีกแบบนะ สีเหลืองเข้ากันดีนะครับ ก็กางเกงไฟล่ะ ไม่น่าเข้ากับกางเกงไฟเนาะ เกงนี้แหละ โอเคครับทุกคนคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับที่สวยที่สวยๆนะผมว่าน่าจะมีแค่ รองเท้านี่แหละผมว่ารองเท้ากับหัวมันก็ พอใช้ได้นะครับผมว่าทุกคนเอาไปใช้กับเข้ากับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าพี่ครับใส่กับอันนี้เราสวยอยู่นะ แบบนี้ก็ก็บอกกันได้นะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะคนดูผมอาจแบบมาสุ่มแบบ เรื่อยๆแบบปกติสุ่มแบบ ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายก็ ก็มาสุ่มให้ดูเฉยๆนั่นแหละคนดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่ว่ารองเท้าสวยจริง ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย